ใครได้สวดพระคาถานี้จะมีแต่ความร่ำรวยประสบความสำเร็จ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาให้คาถาดีๆกับ คนที่ติดตามแล้วก็คนที่ได้เข้ามาดูนะครับ ก็คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่ใครก็ตามที่ได้สวดแล้วเนี่ยจะช่วยดึงดูดความร่ำรวยเรียกทรัพย์เรียกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จชนะคู่แข่งได้ไม่ยากเย็นเลยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและที่สำคัญนะครับ เราเนี่ยก็ต้องทำสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีงานที่ต่างกันออกไปจริงไหมแต่ละคนเนี่ยจะมีงานที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่ติดตามช่องเราอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูวิดีโอนี้ อาชีพหลายๆคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะร่ำรวย อยากที่จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ คาถาเนี่ยก็เป็นตัวช่วยอีก ทางหนึ่งนะครับ แต่ งานหลักเราเนี่ยก็ต้องทำให้ดีนะ ยกตัวอย่างคือถ้าเราทำ อาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ เราเนี่ยก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆ และที่สำคัญเนี่ยก็คือ ถ้าใครแนะนำเราเนี่ยคือต้องดูนะว่าเป็นคำแนะนำจริงหรือเปล่านะ บางทีเนี่ยก็คืออาจจะ แฝงมาด้วยความอิจฉาก็มีนะผมก็เคยเจอนะ คือเหมือนทำตัวเหมือนหวังดีอ่ะไอ้พวกทำตัวเหมือนหวังดี แต่จริงๆไม่ได้หวังดีกับเราอ่ะไอ้พวกนี้ก็ต้องระวังนะครับ คือถ้าอะไรเราดีอยู่แล้วเราก็ทำต่ออะไรที่ไม่ดีเราก็มาปรับปรุงมาแก้ไขมาพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เอง โอเค คาถานี้ถ้าจะสวดเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งนะโมก่อน3จบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็สวดตามดังต่อไปนี้นะ จะตะ โสนิกุมพี โยอุทะ โหติ จะตะ โสนิกุมพี โยอุทะ โหติ จะตะ โสนิกุมพี โยอุทะ โหติ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลายนี้ จงเป็นพลวัตปัจจัย ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงร่ำรวย ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ราบรื่น ชนะอุปสรรคปัญหา ทั้งหลายทั้งปวง ด้วยเทอญ สาธุ จากนั้นเนี่ยใครจะอธิษฐานอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่เลยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปตลอดว่างานของแต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนกันจริงไหมคนที่มาดูวิดีโอนี้เนี่ยแต่ละคนเชื่อว่าหน้าที่การงานที่ทำก็จะต่างกันออกไปนะครับ บางคน อาจจะเป็นแม่ค้าขายอาหาร บางคนอาจจะขายของกินของใช้ บางคนอาจจะ ทำงานทั่วๆไป บางคนอาจจะ ทำงานที่ต่างกันนะครับ คือทุกคนที่มาดูเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนมีอาชีพที่ต่างกันนะครับ ก็อธิษฐานแล้วก็สถานการณ์ที่แต่ละคนเจอในแต่ละช่วงชีวิตก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่าง ถ้าคนที่มาดูวิดีโอนี้เป็นคนที่อายุประมาณ 10 ขวบถึงประมาณ 20 เนี่ย ส่วนใหญ่สถานการณ์ที่เขาจะพบเจอก็จะเป็นเรื่องของการเรียน การศึกษา การที่อยากจะได้รับการยอมรับใน สังคมเพื่อนฝูงนะครับ ก็ อันนี้เนี่ยก็ควรจะขอเรื่องเกี่ยวกับการเรียน การได้รับการยอมรับ หรืออาชีพเสริมอะไรนิดๆหน่อยๆก็ขอได้นะครับ หรือคนที่อยู่ในช่วง 21-30 อย่างเงี้ย ก็เป็นช่วงที่เริ่มต้นทำงานเนาะ ก็อาจจะขอให้การเริ่มต้นเนี่ยราบรื่นประสบความสำเร็จนะครับ หรือคนที่ 30-40 เนี่ยก็ เป็นช่วงที่ทำงานมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะเขาเรียกว่ามีประสบการณ์แล้ว ก็กำลังจะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมก็จะอธิษฐานอีกอย่างหนึ่งนะครับ40ถึง50เนี่ยก็คือ เริ่มอยู่ในตำแหน่งสูงแล้วนะครับก็ความต้องการก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็50ถึง60เนี่ยก็คืออยู่จุดสูง เรียกว่าอันดับบนๆขององค์กรแล้วก็แต่ละคนมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้อะไรก็ อธิษฐานไปตามที่เราต้องการตามที่เราปรารถนานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยที่ผมอธิษฐานให้ดูอธิษฐานให้ฟังเนี่ยก็คือเป็นเหมือนแนวทางเนาะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ เรียนรู้กันไปนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามบอกตลอดว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยก็ต้องทำให้ดีทำให้เจ๋งทำให้ โดดเด่นกว่าคนอื่นแล้วเราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเองนะครับบางทีเนี่ยเราจะรอแต่ คนมาช่วยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะรอโอกาสแต่ถ้าบางครั้งโอกาสที่เข้ามาแต่ความสามารถเราไม่ถึง ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้บอกนิดนึงนะว่าคนที่จะรับโอกาสได้คือคนที่จะต้องมีความสามารถบางอย่างถึงด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็พยายามฝึกฝีมือในอาชีพที่เราทำอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีอาชีพที่ต่างกันแล้วก็ทำให้ดีนะครับพร้อมที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเสมอๆแล้ว วันที่โอกาสเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเชื่อเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยสวัสดีครับ